ได้ยินไหมอะค่ะก็เราก็พร้อมเต็มที่นะคะระบบทีมของเราอะไรสภาร่างกายเราก็เต็มที่หลังจากชิงแชมป์เอเชียเราก็มีขวัญและกาลังใจมากขึ้นเราก็เต็มร้อยค่ะก็มีคุยกันบ้างค่ะเรา คือคอนเซปต์เราก็คืออยากเล่นให้มีความสุขแล้วก็เล่นให้สนุกแล้วก็เต็มที่ในทุกๆแมตช์มากกว่าค่ะอันนี้เราก็ค่อยๆมองไปทีละแมตช์ค่ะค่ะคือกับเยอรมันเราก็เจอมาสองครั้งตอนตอน,ตอนปีชิงแชมป์โลกกับวีเอลเราก็แพ้เข้ามานะคะครั้งนี้ก็อยากจะเอาชนะเขาให้ได้ค่ะเพราะว่าเราก็พามาสองครั้งแล้วคือครั้งนี้ก็อยากจะชนะเยอรมันให้ได้ค่ะ คยไปมาแล้วลค่ะครับตัวมองว่ายากไหมครับไม่ยากค่ะเป็นเป็น,เป,นเป็นเมืองที่น่าไปแล้วก็น่าไปแข่งเลยค่ะสำ,สำหรับทีมเราเพราะว่าเป็นเมืองที่สวยแล้วก็สนามก็ดีด้วยน่าเล่นนะคะแล้วก็เรื่องอื่นก็ไม่มีปัญหาเลยค่ะ,ระครับกครับค่ะก็อยากฝากบอกแฟนนะคะถึงเวลาแล้วที่เอ่อที่เราคอยมาสี่ปีครั้งนี้ก็อยากค่ะเชียร์พวกเราเยอะๆค่ะพวกเราก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็ให้ดีที่สุดค่ะ คุณคะนะคะได้ได้ขอเป็นครับ